สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยใจไทยค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและประชาชน ภายใต้กรอบการบูรณาการตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ
การดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชน และการสร้างความมั่นคงของประเทศชาติ เป็นภารกิจสำคัญของกอรมน ที่ต้องการให้ประชาชน โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีคุณภาพ บนรากฐานของความปลอดภัย จึงได้มีการระดมกำลังแนวคิด และปฏิบัติการร่วมกันของทุกฝ่าย ทั้งกำลังทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง รวมไปจนถึงประชาชนที่เป็นอาสาสมัครในหน่วยต่างๆ เข้ามาปฏิบัติงานร่วมกัน สำหรับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบหก ก็ได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยร่วมกับภาคประชาชนที่ได้มาร่วมเป็นอาสาสมัครปฏิบัติหน้าที่ร่วมกัน ซึ่งนอกจากเป็นการนำกำลังภาคประชาชนมามีส่วนร่วมในการเป็นเครือข่ายแล้ว พวกเขายังได้ช่วยเป็นหูเป็นตา คอยดูแลป้องกันภัย ตลอดจนสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนด้วยกัน และยังเป็นการลดช่องว่าง สานสัมพันธ์ให้กับภาครัฐและประชาชนได้อีกด้วยค่ะ
ก็คือใจใจชอบอะค่ะ ที่ทำมาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะมาอยู่เนี่ยก็ช่วยตรวจรถบ้างอะไรบ้างช่วยเขานะเออดูสิ่งผิดปกติบ้างแล้วก็แนะนำชาวบ้านบ้างอะไรประมาณนั้นอะ ว่าสิ่งไหนดีไม่ดีนะอ่าแล้วเขาก็จะเข้าใจยังมีอาสาเนี่ยนะมันมีแต่ละหน่วยหลายหลายชุดหลายหน่วยจะดูแลในใน ในตัวอำเภอของเราอะรอบนอกเป็นหูเป็นตาช่วยเจ้าหน้าที่นะก็คงจะไม่มีอะไรนะในประเทศไทยของเราน่ะก็เป็นเมืองของเราถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลให้เราใช่ไหมคะอ่า
ที่ได้มาทำตรงนี้สนใจตรงนี้เพื่อว่าอยากจะให้ของอำเภอเรามัน ไม่มีความรุนแรง อยากจะให้มันสงบสุข จึงได้สมัครใจกันมาตรงนี้ แล้วมาทำตรงนี้กันมาด้วยใจ มาช่วยกันด้วยใจด้วยน้ำพักน้ำแรง อยากไม่อยากให้มีเหตุการณ์ขึ้นไปอีก ก็ทำตรงนี้ก็เวลาเวลามีรถมาก็คือจะตรวจรถสังเกตรถ แล้วก็ถ้าว่ารถตรงไหนมันไม่มีอะไรก็คือเราก็จะปล่อยเข้าไป ถ้าเขาแจ้งมาก็คือจะพร้อม คือจะเตรียมพร้อมกันทุกอย่าง ในจุดที่ว่าเรารับผิดชอบกันมาเนี่ยนะ ที่เราเป็นประชาชนมาร่วมกับเจ้าหน้าที่ใช่ไหม การที่ว่าเราจะตรวจกับชาวบ้านหรือประชาชนมานี่ คือเราจะพูดจากับเขาขอความแนะนำกับเขาได้ดีพูดกับเขาได้ดี เขาก็ ยินดีร่วมมือกับเราถ้าเห็นเรามาบางทีเรายังพูดเขาก็เรียกเขาก็ทักเราเองเขาก็จอดให้เราพูดเราคุยกับเขาเฮฮากับเขาไป คือเขาก็สบายใจกับเรา
แต่งเติมใจให้เป็นสีขาว ฟื้นความหวังสู่วันสดใส เปี่ยมพลังสร้างสรรค์วันใหม่ให้สังคมไทยสวยงามถักทอฝันเพื่อวันพรุ่งนี้ได้เป็นจริงอย่างใจต้องการด้วยหัวใจ ที่ขาวสะอาด
คุณผู้ชมคะการร่วมกันจัดตั้งและใช้งานเครือข่ายภาคประชาชนนี้นะคะ ก็จะช่วยในการลดเหตุร้าย รวมทั้งพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนั่นเองค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ